สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Chanel Chosen นะคะ ก็จะมาแกะกล่องตุ้มหูคอลเลกชันใหม่ 21A Métiers d'art นะคะ ก็ถอยมาทั้งหมด 3 คู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ลายอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ลายแรกเนี่ยเป็นน้องมงกุฎซึ่งปังมากใส่แล้วมงลง นะคะ แคปชั่นนี้เลย ความยาวของเขาเนี่ย ความกว้างไซส์จะอยู่ที่ 1.5 cc นะคะ ตัว 1.5 เซนสำหรับไซส์ของเขาเป็นอะไหล่ทองนะคะ มันก็จะแบบ ใส่แล้วดูมีอะไร เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะน้ำหนักเบานะคะ เพราะว่าแบนบาง ดูเก๋ๆ ต่อมาเอาวางตั้งไว้ก่อนนะคะ สำหรับคู่แรกของเรา ก็ดีใจมากเลยที่ไปช็อปแล้วได้คู่นี้มานะคะ เพราะว่า จากที่ไปเนี่ยอยากได้อะไรก็ไม่ค่อยจะได้นะคะ ในวันเปิดตัวคอลเลกชัน ต่อมาอันเนี้ยก็คือชอบมากนะคะ เพราะว่า ถ้าคนที่ไปซื้อตุ้มหูบ่อยๆจะรู้ว่า CC คลาสสิกแบบเนี้ยไม่ค่อยมีนะคะ คือบางครั้งเราก็อยากได้ความเรียบหรูใส่ได้ตลอดเวลาเนี่ย และอันเนี้ย CC ใหญ่มากนะคะ อยู่ที่ 2 เซนดูเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็มีความระยิบระยับวิบวับนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมคือน้ำหนักเบาแบนบาง เหมาะกับคนที่แบบกังวลเรื่องแบบใส่ตุ้มหูหนักไม่ได้นะคะ ถ้ามาเทียบไซส์กันเนี่ย ตัว 1.5 เซนกับ 2 เซน ก็จะต่างกันชัดเจนนะคะ โอเค ตั้งน้องไว้ก่อน ผู้เข้าประกวด คนที่ 2 นะคะ ต่อมาน้องคนที่ 3 ตัวนี้จริงๆไม่ใช่ 21A นะคะ ตัวนี้อยู่ใน Classic Line คือทำออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่เข้าช็อปเนี่ย ตัวนี้คู่นี้ไม่ค่อยมีของเลยนะคะ คือเป็นตัวที่ราคาน่ารัก แล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆ ไซส์ CC เขาจะเล็กสุดนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ 1 เซน แต่ว่าด้วยความที่เขามีมุกนะ แล้วก็ตัวนี้ฮิตมาก เพราะว่าคุณคิมเบอร์รี่ใส่ ไปงานมั่นเนาะ ก็แบบ จะเจอรูปคุณคิมเบอร์รี่ตามโลก IG นะคะ สำหรับตุ้มหูคู่นี้ประดุจเป็นพรีเซนเตอร์ CC เขาเล็กๆหน่อย แต่ใส่ออกมาแล้วก็สวยหวานมากนะคะ แล้วก็ น้ำหนักก็จะเบาๆแบนบางเหมือนเดิมเนาะ ตัวเนี้ยตัวคริสตัลเขาก็จะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่มันใกล้เกินไป <laughs> ก็วันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูสั้นๆนะคะสำหรับตุ้มหู 3 คู่ โอ วางไม่ได้ ก็หวังว่า คลิปแบบนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่แบบตัดสินใจว่าจะถอยตุ้มหูคู่ไหนดี บางทีเราแบบไปช็อปไม่ได้ ก็ซื้อผ่าน IG ก็หวังว่าคลิปอันนี้มันจะช่วยในการตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจมีคำถามเพิ่มเติมก็ทักมาได้ที่ Line @chanelchosen นะคะ Chanel ขีดด้านล่าง chosen chosen เหมือนกับ Facebook และ IG นะคะ Account เดียวกันหมดก็คือ Chanel ขีดด้านล่าง chosen chosen วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ